สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักจักรวาลแห่งดวงดาว และแสงนำทางที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น วันนี้พ่อหมอจะพาทุกคนมาลงลึกกับปรากฏการณ์สำคัญ นั่นคือการย้ายราศีของดาวเสาร์ในวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ซึ่งครั้งนี้ดาวเสาร์ยังไปอยู่ร่วมกับดาวราหู จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เลยทีเดียวครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบนี้ จะส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมีน บอกเลยว่ามีทั้งข่าวดีที่รอคอย และคำเตือนที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดครับ พลังงานหลักของช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สิ่งแรกที่พ่อหมออยากบอกเลยก็คือ ความเหนื่อย ความวุ่นวาย และปัญหาต่างๆ ที่สะสมมานานจะเริ่มเบาบางลง คุณจะรู้สึกเหมือนได้หายใจโล่งขึ้น ปัญหาที่แก้ยากก็เริ่มมีทางออก นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่า โชคชะตาเหมือนจะเข้าข้างมากขึ้น ปัญหาที่เคยเป็นภูเขาลูกใหญ่ ก็จะค่อยๆ คลี่คลายไปทีละขั้นครับ ข้อควรระวังสำคัญ แต่ฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ ดาวเสาร์กับราหูมาอยู่ด้วยกันทีไร สิ่งที่พ่อหมอต้องเตือนก็คือ อย่าก่อปัญหาใหม่ เพราะถ้าคุณขาดการยับยั้งชั่งใจ ใครเตือนไม่ฟัง หรือหัวรั้นเกินไป ก็มีโอกาสสร้างเรื่องที่ไม่จำเป็นขึ้นมา โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า ราชภัย หมายถึงปัญหาที่เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐ หรือผู้มีอำนาจ เช่น การถูกยัดข้อหา ถูกดำเนินคดี หรือเจอความไม่เป็นธรรมบางอย่าง ดังนั้นต้องมีสติและทำอะไรโปร่งใสชัดเจนไว้ก่อนครับ เหตุการณ์สำคัญที่จะเข้ามา ในช่วงนี้ ชาวลัคนามีนมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องที่นอกเหนือการควบคุมของเรา เช่น การกู้ยืมเงินก้อนใหญ่ เรื่องมรดกหรือทรัพย์สินที่เกี่ยวพันกับครอบครัว เรื่องการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือคนที่รักมากๆ สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากคุณใช้ความละเอียด รอบคอบ และไม่รีบร้อน ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีที่สุดครับคำแนะนำพิเศษจากพ่อหมอ ใช้ช่วงเวลานี้ทำอะไรอย่างมีสติ คิดให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ หากต้องเซ็นเอกสารหรือกู้ยืมเงิน ต้องมีที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้มาช่วยตรวจสอบ และที่สำคัญ อย่าลืมว่าชาวลัคนามีน เป็นราศีที่มีพลังแห่งสัญชาตญาณ ถ้าใจบอกว่าไม่ใช่ ให้ถอยก่อน อย่าฝืนครับ สรุปเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดาวเสาร์ย้ายราศีครั้งนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ชีวิตเริ่มโล่งขึ้น ปัญหาเก่าจะคลี่คลาย แต่คุณต้องไม่สร้างปัญหาใหม่ และคุณระมัดระวังการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มรดก หรือความสัมพันธ์ที่สำคัญกับหัวใจ หากคุณใช้สติและความรอบคอบ ดาวเสาร์กับราหูก็จะกลายเป็นครูที่นำบทเรียนดีๆ มาให้คุณได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ หรืออยากให้กำลังใจพ่อหมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อหมอติดดาว Starry Sage ที่จะมาคอยอัปเดตพลังของดวงดาวให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้แสงดาวนำทางให้ชีวิตทุกคน สมหวังดังใจครับ